ครับสวัสดีครับแฟนเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับมื้อนี้นะครับ เมนูที่อยู่ตรงหน้านะครับ เห็นไหมครับ อุ้ย นะครับโตบักใหญ่เลยนะครับหนึ่งปูลายแดงใหญ่นะครับ น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดจากพี่จ่าพาจ๊วดครับ นะครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับมาจวดกันเลยครับมาจวดกันเลย นะครับโอ้โหนะครับมันกะ กินยากไปด้วยครับมึงดูครับแกะออกกัน คักขนาดครับเห็นไหมครับคักขนาด นะครับเห็นไหมครับเข้ากะเอาซ่อนงัดออกเด้อครับเด้อ อุ้ยนะครับมันเนื้อมันติดกระดองอยู่ นะครับ งัดออกมานะครับ โอ้ยสุดยอดขนาดครับเห็นไหมครับ เนื้อมันออกมาเฮาน้ำจิ้มใส่ โอ้ยครับของแซ่บครับพี่จ้าของแซ่บครับ อืม นะครับแซ่บขนาด นะครับเห็นไหม เอาครับ อืม พี่จ่าพาจ๊วดนะครับนี่ครับจิ้มเลย จิ้มเลยครับ ครับวัฒนัดนะครับมันใหญ่ครับโคตร นี่ครับราด ราดน้ำจิ้ม จะเข้าครับ ถ้ามันอยู่ในกัดบ่ถึงกันนี่ครับ คอยตักออกเอานะครับเนาะ ยากนะครับยากอยู่เด้มันนี่มันแข็งนะครับตัวใหญ่ นะครับเขากินเลย อืมนะครับนี่นี่นี่เห็นบ่ครับ วางขาไว้ก่อนนะครับวางขาก่อน บ่มีกระดาษทิชชู่ใส่เสื้อนี่ละ นะครับสุดยอดมากนะครับเนี่ย หักกล้ามขามันออกหักหักขามันออกนะครับต้องหักขามันออก นี่ครับ โอ้โหเหลือแตะกามมันไว้กามมันไงเลยครับกินได้ทุกส่วน ผักนะครับ กินผักน้ำ อืม นะครับก้าม นะครับก้ามอีปูใส่อุปกรณ์นะครับนี่อุปกรณ์ครับทุบ ของแสบนะครับ ของแสบเขาจะปล่อยถิ่มบ่ได้นะครับเนาะโอ้ย นะครับเนื้อยุกามมันเด้อครับเด้อโอ้ยครับ อืม นี่ครับเนื้อมันหล่นน้ำถ้วยเกี้ยว กินหมด อีกก้ามหนึ่งครับ บ่ปล่อยถิ่มนะครับ ทุบ เก่าครับ กาบนี่ว่านี่ปันไดนะครับเนาะเนื้อกับบ่เรือลายปันได นี่ครับกิน ตัวที่สอง นะครับตัวที่สองนะครับเนาะ นี่นะครับว้าย นี่ สุดยอดปะครับ สุดยอดว่าตัวบักไงนะครับเฮา ส่วนตักกินข้างในนะครับตักข้างในก่อน เนี่ยครับตักข้างใน ครับตักเนื้อมันมากก็ได้นะครับเนาะ เอาเนื้อมันมาใส่กระดองน้ำกันนะครับมันจะมีประโยชน์ นะครับ นี่ครับตักเนื้อมันมา ราดน้ำ ราดครับ ราดแก้วใส่ ราดแก้วใส่นะครับเนาะ โอ้ยนะครับของดีก็ต้องกินยากจังหน่อย อืม นี่สีเถิงเลยครับ อืม จาน เอาเด็ดขามันออกนะครับเหลือแต่ขา กล้ามมันไว้ มันจะกินง่าย นะครับ มันจะกินง่ายเวลาจับนะครับ อืม ฝากแฟนเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหนึ่งปูแดง ไล่ใหญ่ แซ่บขนาดนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งนะครับจวดกันต่อครับ